กินน้ำใต้ศอกหมายถึงจำต้องยอมเป็นรองเขา หรือไม่เทียมหน้าเทียมตาเท่า มักหมายถึงเมียน้อยที่ต้องยอมลงให้แก่เมียหลวง ไม่ได้มีสามีเป็นตัวเป็นตน ผัวไม่ได้อยู่ด้วย หรือนานๆจึงจะหลบเมียหลวงมาหาสักคืน ที่มาของสำนวนนี้มาจากในสมัยก่อนเราใช้มือกวักน้ำที่สะอาดดื่ม ซึ่งมักจะรั่วและไหลลงมาตามแขน จนมาหยดลงที่ข้อศอก ซึ่งน้ำที่ไหลลงมานั้นได้ชะล้างเอาเหงื่อไคลของคนที่กินมาด้วย การกินน้ำดังกล่าวอาจจะเต็มไปด้วยคราบไคลและเชื้อโรคที่ไหลลงมาด้วย ซึ่งเป็นที่น่ารังเกียจ สำนวนนี้จึงใช้เตือนสติคนที่จะไปเป็นเมียน้อยเขา ว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ เช่น ถ้าคุณยังไม่อยากขาดกับภรรยา ไม่ต้องมาคุยกับฉัน เพราะฉันไม่อยากกินน้ำใต้ศอก